ต้นนี้เป็น V2 ฮักครับ ชั้นกิ่งสวยมากครับผม กิ่งครบครับ ต้นนี้ทำรากแล้วนะครับ เป็นรากตะขาบ ชั้นกิ่งดีมาก สวยเลย ฝั่งนี้จะต้องคุมหน่อยนะครับ มันจะสั้นกว่าฝั่งนี้ แต่เราสามารถคุมใบได้ คุมกิ่งนี้ กิ่งนี้ แล้วก็กิ่งด้านข้างนี้ครับ คุมก็คือรอใบมันเต็มนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการคุมยอดเอา ใช้เวลาเด็ดยอดเด็ดใบอ่อนออก คุมจนกว่ามันจะเท่ากัน พอมันเท่ากันแล้วเนี่ยครับ มันก็จะหาแสงได้เท่ากัน พอมันหาแสงได้เท่ากันแล้ว เดี๋ยวกิ่งมันก็จะใหญ่ตามกันเองครับ แล้วก็พยายามเก็บลูกกิ่งให้แต่ละกิ่งเท่าเท่ากันให้หมด สมมติว่าเก็บกิ่งนี้2กิ่ง2กิ่ง2กิ่ง แล้วก็กิ่งนี้2กิ่งครับ เพราะว่าถ้าเราเก็บมากกว่าแล้วก็น้อยกว่า กิ่งมันก็จะเล็กจะใหญ่ครับ เพราะว่ามันมีลูกกิ่งเข้ามาช่วยหาอาหาร ในกิ่งที่ว่ามีลูกกิ่งเยอะๆมันก็ช่วยหาอาหารได้เยอะขึ้น เราสมควรที่จะเก็บให้มันเท่าๆกันครับ ต้นนี้ถ้าใครสนใจก็จัดได้นะครับ ตัวนี้เอาคิดแค่550ครับ รวมส่งครับ